Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลก คลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ประเทศอังกฤษ เป็นการเดินทางไปชกของยอดนักชกชาวไทย ในวัย 22 ปีนะครับ อย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ในปัจจุบัน ดีกรีเป็นแชมป์โลก ONE นะฮะ นี่นะครับซุปเปอร์เล็กนะครับชกในศึกหยกขาวครั้งที่ 27 นะฮะ เป็นการชกที่โบลตันประเทศอังกฤษนะพบกับนักชกชาวสกอตแลนด์อย่างคริสโตเฟอร์ชอว์ กติกามวยไทย 5 ยกนะครับหมัดเท้าข้อศอกออกได้ไม่จำกัดนะ นี่นะครับซุปเปอร์เล็กนะกางเกงสีฟ้าส่วนคริสโตเฟอร์ชอว์นะครับสูง 180 นะครับคริสโตเฟอร์อายุก็ 22 นะครับซุปเปอร์เล็กนี่อายุ 21 22 ประมาณนี้ฮะเท่ากัน ก็ใน โอ้ยนี่นะครับ หมาดีดกระโหลกนะของ ต้นตำรับอย่างแสนชัยนะครับก็เป็น จากค่ายหยกขาว ชกในรายการหยกขาวเป็นผู้ฝึกด้วยกันอยู่นะฮะ ซุปเปอร์เล็กในช่วงเวลานั้นครับชกกันเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2560 หรือว่าปี 2017 โอ้โหนี่นะครับคริสโตเฟอร์ เปิดฉากขึ้นมาครับในยกที่หนึ่งโอ้โหนะครับมีแผลแตกแล้วนะ
No.
คริสโตเฟอร์ชอที่ศีรษะ นี่นะครับโดนถีบขวาแล้วก็วางแข้งขวาลำตัวดอกนี้ โอ้โหเนี่ยนะครับซุปเปอร์เล็ก ในวัยฟอร์มสดทีเดียวนะครับอายุ 22 ปี สูง 171นะครับเป็นนักชกจาก อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ถีบขวาโอ้โหนะครับกระเด็นมาเลยครับกรรมการต้อง ให้ดูอาการก่อนครับโอ้โหเนี่ยนะฮะ ยกที่หนึ่งไม่ทันไรนะครับมีแผลแตกแล้วนะครับเนี่ยนะครับเป็น ไฮไลท์นะครับของกติกามวยไทย ใช้ศอกได้ ก็มีนะครับ ให้เห็นนะหน้าแดงๆแบบนี้เลย ซุปเปอร์เล็กโอ้โหเนี่ยนะครับวางแข้งขวาหมัดเย็บนำแล้วก็แข้งขวาไปสับศอกขวาอีกทีนึงไปที่แผลเก่า เนี่ยนะเป็นมวยที่ถือว่าวัย 22 ปีนี่กระดูกมวย 326 ไฟต์นะครับสำหรับซุปเปอร์เล็กส่วนคริสโตเฟอร์ชอนี่อายุ 22 ปีนี่ชกมาแล้ว 38 ไฟต์เท่านั้นนะก็ถือว่ายังห่างชั้นกันเยอะอยู่นะครับในเรื่องของกระดูกมวยแต่ความฟิตเนี่ยนะฮะโอ้โหโดนถีบหน้า กรรมการนะครับต้องให้ดูอาการอีกทีหนึ่ง ยกที่หนึ่งนะครับแฟนๆเนี่ยนะฮะคุ้มค่าเลยนะครับที่มาชมการชกของซุปเปอร์เล็กโอ้โหเนี่ยนะฮะ โดนศอกไปถึง2ครั้ง2คราครับ เข้าไปเต็มๆนี่ก็ เปิดแผลแล้วแผลอีกนะครับจุดเดิมนะ เนี่ยนะครับเตะล่าง แล้วก็ดอกนี้นะครับสับศอกขวาอีกทีหนึ่ง ซุปเปอร์เล็กกดได้ นี่นะครับที่ชาวต่างชาติได้เห็นนะฮะความ อันตรายของอาวุธแม่ไม้มวยไทยสู้เนี่ยนะครับอีกดอกหนึ่งนะ ซุปเปอร์เล็กนี่อาวุธครบเครื่องอยู่แล้วนะครับหมัดเท้าเข่าศอก ออกได้รวดเร็ว ครับแล้วก็อยู่ในฟอร์มที่ถือว่าฟอร์มสดที่เราจับขาได้จังหวะนี้นะครับนี่นะฮะไม่
As we know, the Thais usually like to take it nice and easy.
เป็นไร ฮะ
I've never seen this aggression from a Thai.
ส่วนคริสโตเฟอร์ชอนะครับต้องทนฮะยกที่ 1 เหลืออีก 20 วินาทีสุดท้าย ซุปเปอร์ก็ เป็นมวยฟิตนะครับทีเดียวนะฮะขนาดโดนขนาดนี้ก็ยังเดินครับตอบโต้ซุปเปอร์เล็กได้ นี่นะซุปเปอร์เล็กโอ้โหศอกขวาอีกทีนึงนะครับ เลือดไหลที่เปิดแผลอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเนี่ยนะแฟนๆที่ไปเชียร์นะที่โบลตันประเทศอังกฤษ นะครับก็เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษนะครับติดกับเมืองแมนเชสเตอร์นั่นเองครับ โบลตัน ยกที่2ครับมาดูกันว่าคริสโตเฟอร์ชอจะแก้เกมยังไงครับส่วนซุปเปอร์เล็กจะดูว่า จะปิด job ได้หรือเปล่าโอ้ยนะครับจังหวะนี้นะครับ โดนนับเขียนล่างแล้วก็เสียจังหวะไปนิดหนึ่งตอนนี้คริสโตเฟอร์ชอเป็นฝ่ายบุกแล้วนะ วางแข้งซ้ายเหมือนกันครับนี่นะครับหมัดออกมา ถือว่าฟิตซ้อมมาดีเหมือนกันครับคริสโตเฟอร์ชอ ตีไปฮะแล้วก็โอ้โหเนี่ยนะครับ ไล่แขนแล้วก็มีตีเข่ากันไปวางแข้งยังติดอยู่สับศอกขวาอีกทีหนึ่งซุปเปอร์เล็กว่ายังไง จังหวะนี้โอ้โหไล่บี้ไล่ต้นคริสโตเฟอร์ชอมีโต้มามีเตะขวาไปมีซ้ายสวนมาถีบขวา ครับถอยหลังไปแล้วก็สับอีกทีหนึ่งจังหวะนี้โอ้โหไม่ธรรมดาเลยฮะ ซุปเปอร์เล็ก โหยนะครับยกที่1ยก2นะครับแฟนๆที่ไปเชียร์เนี่ยนะครับไม่เห็นมวยไทยที่แบบเต้นเต้นยก1ยก2แล้วก็ทำยก3นะครับอันนี้เปิดฉากยก1ยก2มานะฮะ คุ้มค่าทีเดียวนะครับสำหรับบัตรที่เข้าไปชมในครั้งนี้ นะครับ ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ต้นตำรับเลยนะ ได้เห็น เจ้าของนะครับ ไม่ว่าใครจะเคลมไปแค่ไหนแต่มวยไทยต้องยืนหนึ่งของ โลกนะฮะเป็นจุดกำเนิดเกิดขึ้นมา นี่นะครับ โอ้โหครบเครื่องเลยนะครับหมัดแข้งแล้วก็ตามด้วยศอก
Suplex packering that lead leg as well.
นี่นะครับเลือดก็ยังไหลอยู่นะครับกรรมการให้ชกต่อเพราะว่านักมวยยัง ยืนได้นะฮะยังยืนระยะอยู่โอ้ยเตะพับในแล้วก็หมัดจิ้มดอกนี้นะครับทั้งพับในพับนอกเลยนะครับยางถือว่าแข็งอยู่นะไม่แตกง่ายนะคริสโตเฟอร์ชอ
He's used a lot of energy, Vinny, hasn't he?
ซุปเปอร์เล็กนี่นะครับโอ้ยทั้งถีบทั้งเตะ นี่นะครับศอกอีกทีหนึ่งเปิดแผลได้อีกหรือเปล่า นี่นะพยายามจะเกี่ยวขา ก็เป็นเทคนิคนะฮะเป็น เชิงมวยไทย แล้วก็ไล่แขนมีจิ้มหมัดซ้ายถีบขวาโอ้โหกระเด็นไปติดเชือกแล้วก็เนี่ยเข่าลอย2ชั้นไป
Good elbow there from Shaw, Vinny.
แล้วก็ศอกโอ้ยเนี่ยครับมีโต้ศอกเหมือนกันนะครับคริสโตเฟอร์ชอซุปเปอร์เล็กบอกว่าไม่เป็นไร
You can't question Shaw's heart, Vinny.
นะครับแต่เลือดอาบหน้านะครับเลือดเข้าตาแล้วนะฮะตอนนี้คริสโตเฟอร์ชอ
Yes.
นี่นะครับดุดันใส่ซุปเปอร์เล็กเลยนะครับ ก็ ชนกันเลยนะครับนี่นะซุปเปอร์เล็กโดนกรรมการเตือนฮะห้าม ซ้ำจังหวะศอกไปนะ จังหวะซ้ำเมื่อสักครู่
Took a big gulp of air early in the round. You're absolutely right.
ไล่แขนมีตีเข่ามานะครับคริสโตเฟอร์ชอซุปเปอร์เล็กนี่นะครับโชว์เลยนะโชว์สายตานะครับโอ้ยนี่นะฮะเข้ามาก็โดนตอนนี้นิ่งแล้วนะครับเป็นการแก้เกมไม่ชนแล้วนะซุปเปอร์เล็กในช่วงท้ายปลายยกที่2แต่ก็มีลูกถีบโอ้ยศอกดอกนี้นะครับอัดเข้ามุมจังหวะนี้โอ้ยเจอศอกนะฮะ นี่นะครับซุปเปอร์เล็กก็โดนนะฮะแต่ว่าศอกของคริสโตเฟอร์ชอนี่ยัง ไม่โดนจุดเต็มๆนะครับนี่นะครับหน้าตามั่นใจนะครับ นี่นะครับโค้ชฟ้าใสนะฮะเป็นโค้ชคู่กายของซุปเปอร์เล็ก ก็เป็นนักชกจาก ตำบลตะโกตะพิ นะครับของค่ายเกียรติหมู่เก้าอาจารย์สุดใจปุ่มประโคนนะครับซึ่งปิดตัวลงไปแล้วนะครับสำหรับค่ายนี้คงเหลือไว้ ผลงานระดับโลกนะครับ ของนักมวยไม่ว่าจะเป็น เพชรพนมรุ้งนะครับพนมรุ้งเล็กแล้วก็ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าหรือว่าสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าแล้วก็นักมวยอีกหลายๆคนนะฮะที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยให้กับจังหวัดบุรีรัมย์นี่นะครับยกที่3ขึ้นมาโอ้ยเข่าลอยดอกนี้นะครับเสียงเชียร์มาเต็มเลยฮะ ยกที่3ขึ้นมานะครับคริสโตเฟอร์ชอก็ยัง เดินชนกันอยู่นะครับนี่นะครับเย็บไปแล้วก็เตะพับนอกดอกนี้เตะอีกทีหนึ่งโอ้โหโคตรแข็งเลยนะฮะสำหรับคริสโตเฟอร์ชอโอ้โหนี่นะครับโดนไป3ดอกแล้วนะครับ แข้งของซุปเปอร์เล็กแต่ก็ยังยืนอยู่ได้มีตีเข่าขวามา นี่นะครับคริสโตเฟอร์ชอหลังจากที่ได้น้ำ ครับพักยกมา ยกที่2ต้นยกที่3นี่ก็โอ้โหถือว่า ฟิตซ้อมมาดีนะครับนักมวยเก่งไม่เก่งไม่ได้อยู่ที่การออกอาวุธน็อกคู่ต่อสู้อย่างเดียวนะครับ การทนทานอาวุธของคู่ต่อสู้นี่ก็ถือว่าเป็นนักชกที่ นะ ถือว่า มีความพร้อมอีกคนหนึ่งโอ้โหเนี่ยนะครับทั้งพับนอกพับในนะครับโดนเตะไปนะทั้งขาซ้ายขาขวาคริสโตเฟอร์ชอก็ ยังเดินหน้าอยู่นะครับเลือดก็ยังไหลเหมือนเดิมฮะ มีมากกว่า2แผลนะครับสำหรับคริสโตเฟอร์ชอแผลที่เกิดจากศอกของซูเปอร์เล็กนี่นะครับศอกไม่ได้นะครับจังหวะนี้เพราะก้มหัวมาแล้ว ในจุดนะครับ ท้ายทอยนี่ห้าม เป็นจุดที่ห้ามเลยนะสำหรับนักมวย นี่นะครับไม่เป็นไรโอ้โหงัดศอกซ้ายขวาดอกนี้มีตีเข่าเหมือนกันครับคริสโตเฟอร์ชอ กรรมการต้องแยกก่อนครับยกที่3ชกกัน5ยกนะฮะ แต่ละยกนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะครับสำหรับ ซุปเปอร์เล็ก มัวเต้นไม่ได้นะฮะ เพราะว่านักชก นะครับต่างชาตินี่คู่ต่อสู้นี่เขาไม่เต้นด้วยฮะ เขารีบเดินรีบทำรีบปิดเกมครับเพราะว่าตอนนี้คะแนนยังถือว่าตามอยู่นะสำหรับคริสโตเฟอร์ชอ โดนทีบเนี่ยนะครับที่ตัดจังหวะเสียงพี่เลี้ยงนะครับ ก็ส่งเสียงมานะทั้งภาษา เขมรนะ เรียกว่าภาษาพื้นบ้านของบุรีรัมย์ดีกว่าฮะ ก็ ไม่ให้ คนอื่นรู้นะ ก็เป็นการสั่งการ ทีไปฮะ ซุปเปอร์เล็กแล้วก็หมดยกที่3ไปโอ้โหยกนี้ก็ถือว่า ออก อาวุธกันเดือดทีเดียวนะครับคริสโตเฟอร์ชอก็ต้นน้ำนี่ก็แรงอยู่นะครับส่วนซุปเปอร์เล็ก ก็ไม่ให้คริสโตเฟอร์ชอได้ ออกอยู่ฝ่ายเดียวยกที่4นะครับมาดูกันครับยกนี้ จะมีอะไรให้เห็นกันนะครับนี่นะไล่แขนแล้วก็โอ้โหพยายามจะจับทุ่มใช้แรงเยอะทีเดียวนะครับคริสโตเฟอร์ชอ รูปร่างก็ใหญ่อยู่นะ ยกที่4ขึ้นมา สำหรับซูเปอร์เล็กนะครับก็เป็นแชมป์นะมวยลุมพินีแชมป์ประเทศไทยแล้วก็ นักรางวัลนักมวยยอดเยี่ยมนะครับของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นมวยที่เตะเร็วอีกคนหนึ่งนะครับซูเปอร์เล็กนี่นะครับตีเข้าไป ตีครับโอ้ยนี่นะครับ ซี่โครงนะครับ ของคริสโตเฟอร์ชอโอ้โหทั้งขวาและซ้ายเสียบอีกทีหนึ่ง โอ้ยแต่ละดอกนี้นะครับถ้าฟิตซ้อมไม่ดีนะฮะเจออาวุธของซูเปอร์เล็กขนาดนี้ น่าจะไม่นานนะฮะแต่นี้ก็ถือว่าเป็นนักชกที่ฟิตซ้อมมาดีนะครับคริสโตเฟอร์ชอ เพราะว่าสถิติชก 38 นี่ชนะถึง 33 นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ถีบเข้าไปนะครับมีเตะโอ้โหวางแข้งสูงก็ยังติดแขนอยู่ นะครับ สำหรับซุปเปอร์เล็กนี่ก็ถ้าเป็นมวยที่ประมาทนี่ก็อาจจะมีโดนมาบ้างนะฮะ เพราะว่า คู่ต่อสู้นี่แข็งเหลือเกินฮะ แม้จะโดนแต่ขนาดนี้แล้วนะครับ แต่ร่างกายก็ยังไหวอยู่โอ้ยโดนถีบดอกนี้ไปที่ใบหน้า นะครับแฟนๆชาวอังกฤษสกอตแลนด์นะครับก็มาเชียร์กันเยอะเลยนะฮะ สิ่งที่ได้คือได้เห็นนะครับว่า นี่แหละครับศิลปะการต่อสู้นะครับ ประจำชาติไทยคือมวยไทยนะฮะ ปัดเท้าเข่าศอก ออกมาแต่ละทีนี่ก็
Didn't he, Vinny?
มีนะครับ เจ็บแน่นอนฮะ แต่ก็ต้องหาจังหวะเข้านะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าไปแบบไม่มีชั้นเชิง ทีไปทีนึงนะครับยกที่ 4 โอ้โหเตะซ้ายขวาเลยนะครับ ตอนนี้คริสโตเฟอร์ชอก็ยังยืนได้นะครับ นี่นะครับไม่มีแผ่วเลยนะฮะไม่มียุบให้เห็นโอ้โหแล้วก็นี่นะฮะลื่นไปนะฮะ ไม่มียุบไม่มีย่อเลยนะครับคริสโตเฟอร์ชอ เดินเข้าหาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับพยายามจะเตะตอนนี้เป็นฝ่ายบุกแล้วนะครับ ยกที่ 4คริสโตเฟอร์ชอโอ้ยโดนหมัดซ้ายนะครับหน้าสะบัดเหมือนกันนะ ซุปเปอร์เล็ก เห็นไหมครับ ก็ทั้งเตะทั้งต่อยนะครับ ออกอาวุธมาไม่หยุดเลยนะครับ ก็ต้องมีนะพัก กันบ้างครับซุปเปอร์เล็กตอนนี้เป็นคริสโตเฟอร์ชอนะครับ เป็นฝ่ายที่ เดินบี้เข้าหา แล้วก็หมดยกที่ 4 มาชมการชกในยกที่ 5 กันต่อเลยนะครับ
Definitely be sore tomorrow, Vinny.
นี่นะฮะ ในศึกหยกขาว 27 ที่โบลตันประเทศอังกฤษเมื่อ 15 ตุลาคม 2560 นะฮะ ก็ไกลหน่อยนะครับ ช่วงนั้นซุปเปอร์เล็กเนี่ยอายุ 22 ปี นะครับก็เป็นแชมป์ลุมพินีไปแล้วนะครับ แล้วก็กวาดรางวัล นักมวยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวในประเทศไทยแล้วก็แชมป์ประเทศไทยมาแล้วนะครับ ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ค่ายเกียรติหมู่เก้า โอ้โหนี่นะครับ ยกที่ 5 ขึ้นมานะฮะเป็นคริสโตเฟอร์ชอ
They've not really
รับเป็นฝ่ายที่เดินนะฮะ ก็ มีเท่าไหร่ต้อง เปิดหมดก๊อกแน่นอนฮะคริสโตเฟอร์ชอ ถึงแม้ว่าโดนยก 1 ยก 2 ยก 3 มานะครับโดนเต็มระบบมานะครับ ยก 4 นี่ซูเปอร์เล็กก็เหมือนจะเริ่มแผ่วไปบ้างนะฮะสำหรับอาวุธ ก็มีการกอดมีการเข่า โอ้ยืนระยะมาถึง 5 ยกแบบออกอาวุธไม่มีเต้นเลยนะฮะ ไม่มีเต้นไม่มีรำโชว์ไม่มีเคลียร์ล่างให้ล้ม ออกอาวุธแบบครบชุดเลยฮะ ยก 1 ยก 2 ยก 3 ส่วนคริสโตเฟอร์ชอนี่ ยอมน้ำใจจริงๆนะฮะ ยอมรับใจจริง ๆ เลยนะครับ แข็งทีเดียวฮะ แข็งเหมือนเพชรเลยนะครับ ทนได้ นี่นะครับโหยเตะแต่ละดอกของซุปเปอร์เล็ก ทั้งเตะทั้งถีบก็ยังเดินเข้าหา
Leg kicks, Vinny, and he's still there. Chris Shaw.
ว่าซุปเปอร์เล็กก็ นะเหมือนจะเก็บอาวุธอยู่นะฮะ ไม่ให้คริสโตเฟอร์ชอ ได้ล้วงมานะครับ นี่นะครับมีแล้วก็ตีนะฮะ ตีเข้าไปตอนนี้นะครับแฟนๆนะฮะที่มาชมนี่ก็ ลุ้นกันอยู่นะครับ เจอเลือดขนาดนี้นะครับ ลุ้นว่าซุปเปอร์เล็ก จะน็อกได้หรือเปล่าครับ แต่ดูทรงอาการนะครับซุปเปอร์เล็กนี่ น่าจะประคองไปนะฮะ ในยกที่ 5 แล้ว โอ้ยนี่นะครับสับดอกนี้
I'm a massive fan of Chris Shaw.
ก็เป็นการแบบหยอกไปเบาๆฮะ
Massive fan.
Hard labour
ซุปเปอร์เล็ก
in Scotland with his
คริสโตเฟอร์ก็เดินเข้าหานะครับนี่นะฮะ
and he's still trying his best.
ซุปเปอร์เล็กก็ชั้นเชิงมวยไทยนะครับ300 กว่าไฟต์นะครับในวัย 21 ปี ก็เป็นนักชกที่ชกมวยตั้งแต่ 8 ขวบนะฮะ
Just tried an elbow, just missed it. Just went past his whiskers there, Vinny.
ตำบลตะโกตะพิอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
Superlek, the pressure
นะ
of trying to stop Shaw was there. Right hook
นี่นะครับตอนนี้นะฮะ 10 วินาทีสุดท้ายนะครับ
No.
ส่วนคริสโตเฟอร์ชอก็พยายามจะเดินเข้าหานะครับ หน้าก็เปื้อน นะแดงก่ำทีเดียวนะ
And I hope you've enjoyed it just as much as I have.
ก็เห็นอาการแล้วนะครับก็
And Shaw has been amazing too. What a
แข็งเหมือน กันนะฮะ
This is Muay Thai. It's most brutal, Vinny, as well.
Indeed.
ยืนระยะมาจน
Fantastic fight.
ครบยกแล้วก็หมดยกสุดท้ายนะครับ นี่นะครับรู้ตัวเลยนะคริสโตเฟอร์ชอโดนไปขนาดนี้นะฮะแต่สิ่งที่ได้คือได้ชกกับต้นตำรับมวยไทย
Absolutely superb show.
นะครับโดนแตกไปแบบนี้
Shakes his head
It should.
and looks at his
แต่ก็ต้องฝึกฝนมานะอีกหลายครั้งทีเดียวครับโอ้เนี่ยนะครับก้มกราบนะครับถือว่าเป็นความงดงามของกีฬา มวยนะครับ
Sport, Vinny.
ถึงแม้ว่าชกในครั้งนี้ <coughs> เป็นการชกแล้วก็นี่นะครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับซูเปอร์สตาร์ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นแชมป์นะครับคิกบ็อกซิ่งของรายการ ONE นะครับในรุ่นเฟเธอร์เวท 125ถึง135 ปอนด์แล้วก็รุ่นแบนตัมเวท 135ถึง145 ปอนด์